4 ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คาดว่าจะได้เห็นในงาน WWDC 2023 iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีปุ่ม Action คล้ายกับ Apple Watch Ultra ปุ่ม Solid State ของ iPhone 15 Pro จะได้รับการสัมผัสแม้สวมถุงมือ คาดการณ์ iPhone 15 Pro Max จะเป็น iPhone แค่รุ่นเดียวที่มาพร้อมเลนส์ Periscope สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ 4 ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่คาดว่าจะได้เห็นในงาน WWDC 2023 Apple ประกาศจัดงานประชุมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ Worldwide Developer Conference WWDC 2023 ในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในงานดังกล่าวจะมีการแนะนำซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ของ iOS iPadOS macOS watchOS และ tvOS แต่ในด้านฮาร์ดแวร์คาดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ได้รับการเปิดตัวด้วยเช่นกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างเราได้รวบรวมมาให้แล้ว MacBook รุ่น 15 นิ้ว Apple ถูกลือว่ากำลังพัฒนา MacBook Air รุ่นใหม่ทั้ง 13 นิ้วและ 15 นิ้ว โดยรุ่น 15 นิ้วจะมีขนาดจอแสดงผล 15.5 นิ้ว และมีแนวโน้มว่าจะมาพร้อมชิป M2 ที่เปิดตัวในปีที่แล้ว ถ้าหาก Apple ยืนยันที่จะเปิดตัวในงาน WWDC 2023 สำหรับ MacBook Air รุ่น 13 นิ้ว คาดว่าจะมีขนาดจอแสดงผล 13.6 นิ้ว ได้รับชิป M3 และจะมาพร้อมเปิดตัวในช่วงปลายปี Mac Pro Mac Pro เป็นผลิตภัณฑ์ Mac เพียงรุ่นเดียวในร้านค้าของ Apple ที่ยังใช้โปรเซสเซอร์ของ Intel แต่ดูเหมือนว่าได้เวลาแล้วที่จะเปลี่ยนไปใช้ชิป Apple Silicon โดยมีรายงานว่า Mac Pro รุ่นใหม่ยังคงใช้ดีไซน์เดิม แต่มาพร้อมชิป M2 Ultra พร้อมกับ CPU สูงสุด 24 คอ GPU สูงสุด 76 คอ และ RAM อย่างน้อย 192 GB ด้านความจำ RAM จะไม่สามารถอัปเกรดความจำได้ เนื่องจากสถาปัตยกรรมแบบ All on Chip ของ Apple Silicon Mac Studio Mac Studio ได้รับการเปิดตัวในเดือนมีนาคม 2022 และยังมีข่าวลือว่าจะได้รับการเปิดตัวในเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ โดยเว็บไซต์ MacRumors เชื่อว่า Mac Studio รุ่นใหม่จะได้รับการปรับปรุงประสิทธิภาพด้วยชิป M2 Max และชิป M2 Ultra เนื่องจากรุ่นปัจจุบันใช้ชิป M1 Max และชิป M1 Ultra AR VR Headset อุปกรณ์ AR VR Headset รุ่นแรกของ Apple ที่เรียกกันว่า Reality Pro ถูกเลื่อนการเปิดตัวมาหลายครั้ง จากเดิมที่มีข่าวลือว่าควรจะได้รับการเปิดตัวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แต่พบกับความล่าช้าจนถึงงาน WWDC 2023 ซึ่งเป็นงานประชุมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ จึงเป็นโอกาสที่ Apple จะนำฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ใหม่ ให้นักพัฒนาได้ทำความรู้จัก และช่วยสร้างแอปมารองรับ อย่างไรก็ตาม รายงานล่าสุดของหมิงชือกัว นักวิเคราะห์จาก TF International Security คาดว่า Reality Pro ถูกเลื่อนการผลิตออกไปอยู่ในช่วงกลางหรือปลายไตรมาสที่ 3 ปีนี้ จึงมีความเป็นไปได้ที่ Reality Pro จะถูกเลื่อนการเปิดตัวอีกครั้ง ที่มา MacRumors iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะมีปุ่ม Action คล้ายกับ Apple Watch Ultra หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max คือปุ่มกดด้านข้าง ที่จะย้ายจากปุ่มกดปกติในปัจจุบัน มาใช้ปุ่มกดระบบสัมผัส Capacitive หรือปุ่มแบบ Solid State คล้ายกับปุ่ม Home ของ iPhone 7 หรือ Force Touch บน Trackpad ของ MacBook รุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max อาจเป็น iPhone รุ่นแรกที่ไม่มีปุ่ม Mute อันเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่รุ่นแรกอีกต่อไป แต่จะแทนที่ด้วยปุ่มกด ซึ่งมีแนวโน้มเป็นปุ่มแบบสัมผัส และคาดว่าจะมีชื่อเรียกว่าปุ่ม Action คล้ายกับ Apple Watch Ultra ปุ่ม Action ใหม่บน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะทำหน้าที่คล้ายกับปุ่ม Action ของ Apple Watch Ultra หมายความว่าผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ปุ่ม Action ทำหน้าที่อะไร ตัวอย่างเช่น สลับเสียงเรียกเข้า สถานะเงียบ เปิดปิดโหมดห้ามรบกวน เปิดปิดไฟฉาย เปิดปิดโหมดประหยัดพลังงาน สลับธีมสว่างมืด ล็อกการหมุนหน้าจอ แสดงหน้าจอหลัก ล็อกหน้าจอ เปิดการควบคุมศูนย์การแจ้งเตือน เปิดกล้อง จับภาพหน้าจอ เรียกใช้ทางลัด แสดงมุมมองมัลติทัช แสดงคลังแอปเป็นต้น iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ยังถูกลือว่าจะมีการใช้งานไมโครโปรเซสเซอร์พลังงานต่ำ เพื่อช่วยให้ปุ่มกดด้านข้างแบบใหม่ทำงานได้แม้แต่แบตเตอรี่หมด หรือปิดเครื่อง โดยไมโครโปรเซสเซอร์ตัวใหม่จะเข้ามาแทนที่โหมดประหยัดพลังงานต่ำสุดในปัจจุบันของ Apple ที่ช่วยให้ค้นหา iPhone ผ่าน Find My หลังจากปิดเครื่องหรือนานถึง 24 ชั่วโมง หากแบตเตอรี่หมดและเปิดใช้งาน Apple Pay Express Mode ได้นานสูงสุด 5 ชั่วโมงหลังจากแบตเตอรี่หมด นอกจากนี้ไมโครโปรเซสเซอร์ตัวใหม่จะทำหน้าที่แทนฟังก์ชัน Bluetooth LE Ultra Wideband ในปัจจุบัน ที่มา Spalo News ปุ่ม Solid State ของ iPhone 15 Pro จะได้รับการสัมผัสแม้สวมถุงมือหรือใส่เคส ปุ่ม Solid State ของ iPhone 15 Pro จะรองรับการสัมผัสแม้สวมถุงมือหรือใส่เคส iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max ถูกลือว่าจะเปลี่ยนจากปุ่มด้านข้างมาเป็นแบบ Solid State หรือแบบสัมผัส Capacitive ท่ามกลางความสงสัยว่าปุ่มด้านข้างใหม่จะสามารถแตะใช้งานได้หรือไม่ เมื่อสวมถุงมือหรือใส่เคส ล่าสุดมีรายงานว่าปุ่ม Solid State ของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max จะสามารถปรับแต่งความไวต่อการสัมผัสได้ โดยจะมีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาในแอป Setting ของ iOS 17 นอกจากนี้ตัวเลือกในการปรับแต่งปุ่มกดด้านข้างใหม่ใน iOS 7 ยังช่วยป้องกันปัญหาสัมผัสปุ่มกดโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่มา MacRumors และมีอีกหนึ่งรายงานนักวิเคราะห์คนดังคาดการณ์ iPhone 15 Pro Max จะเป็น iPhone แค่รุ่นเดียวที่มาพร้อมเลนส์ Periscope นักวิเคราะห์คนดังคาดการณ์ iPhone 15 Pro Max จะเป็น iPhone แค่รุ่นเดียวที่มาพร้อมเลนส์ Periscope ข้อมูลล่าสุดจากหมิงชือกัว นักวิเคราะห์สินค้า Apple เผยว่า iPhone 15 Pro จะมาพร้อมกับเลนส์ Periscope ที่ผลิตโดยบริษัทลากัน อันที่จริงข่าวลือที่ว่า iPhone จะมาพร้อมกับเลนส์ Periscope นั้นมีมาตั้งแต่ปี 2020 แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มี iPhone รุ่นไหนที่มาพร้อมกับเลนส์ Periscope เลย และข้อมูลล่าสุดจากกัว เชื่อว่า iPhone 15 Pro Max จะเป็นรุ่นเดียวที่มีเลนส์ Periscope ซึ่งนักวิเคราะห์เจฟพูเองก็คาดการณ์แบบนี้เช่นกัน สำหรับการทำงานของระบบกล้อง Periscope จะใช้เทคโนโลยีกระจกสะท้อน ซึ่งแสงจะผ่านเข้าไปยังเลนส์ telephoto และสะท้อนไปยังเซ็นเซอร์รับภาพทำให้สามารถซูมได้ไกลขึ้นโดยที่ภาพไม่เบลอ แม้ว่าในปีนี้จะมีเพียง iPhone 15 Pro Max รุ่นเดียวที่มีเลนส์ Periscope แต่กัวเชื่อว่าปีหน้า iPhone 16 Pro กับ iPhone 16 Pro Max จะมาพร้อมเลนส์ telephoto เพื่อแยกความแตกต่างระหว่างรุ่นมาตรฐานกับรุ่น Pro ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ